สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 4 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำเลขดับบนทั้งสามหลักมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะ ดับร้อย ดับสิบ ดับหน่วยบน มาให้ FC ได้รับชม ก็รวมกันทั้งหมดก็มีอยู่ 11 สูตร ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งสูตรดับหลักร้อย สำหรับงวดนี้ก็สิมีสูตรใหม่มาเพิ่มอีกสูตรหนึ่งเป็นสามสูตรทางด้านสูตรดับหลักร้อยครับเนาะ แต่เก่าก็มีอยู่สองสูตร เฮาสิมาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยยังเดินดีนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออกไปที่ 202 202 หลักร้อยคือเลข 2 นะครับเนาะ สูตรของเฮาก็ผ่านนะครับ สูตรของเฮาก็ผ่าน ดับไปที่เลข 8 ครับเนาะ ผ่านนะครับ ดับไปที่เลข 8 นะครับ วันนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณของ สำหรับวิธีคำนวณของสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักสิบเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว FC ก็ไปย้อนเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลข 5 5 บวก 5 เป็น 10 งวดนี้ดับไปที่เลข 0 หลักร้อย ดับไปที่เลข 0 สูตรแรก สูตรนี้ยังบ่หลุดเนาะ ยังเดินดีอยู่ที่ 41 งวด งวดนี้สิเป็นงวดที่ 42 ถ้าเดินต่อนะครับ งวดที่ 42 ครับเนาะ ยังไม่หลุดครับสำหรับสูตรนี้ มาถึงว่าเบิ่งสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ อาจจะไปเร็วแน่นะครับเนาะ FC ก็เบิ่งให้ทันนะครับเนาะ ครับ สำหรับสูตรนี้ก็เดินมาแล้ว 27 งวดครับ สูตรดับหลักร้อยเดินดี 27 งวดยังบ่หลุดครับ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ 27 งวด ก็เดินมา เริ่มเดินตั้งแต่งวดใดก็บ่รู้ แต่ว่า FC ไปย้อนเบิ่งเอาครับเนาะ ผมก็ย่อให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ครับ เริ่มต้นคำนวณให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ ตั้งงวดที่ 23 มาครับ ถึงงวดล่าสุดนะครับ แล้วก็วิธีคำนวณ สูตรนี้เฮาสิใส่หลักพัน หลักพันครับ หลักพัน ถอยไปหนึ่งแต้มครับ นะครับ อย่างเช่นว่างวดนี้หลักพันสิได้ตัวใด เดี๋ยวผมทำให้เบิ่งเนาะ หลักพันของรางวัลที่ 1 หลักพันของรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 7 ครับ หลักพันของรางวัลที่ 1 คือเลข 7 มาที่นำเลข 7 มา เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าถอยแบบใด เลข 7 ที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้ เลข 1 นี่เป็นเลขคงที่ เลข 1 เป็นเลขคงที่ครับ ผมคำนวณให้เบิ่ง ต้องถอยแบบใด บางคนก็สิใช้วิธีลบ ผมก็ใช้วิธีถอยครับ ครับ ถอย 7 มีอยู่ 7 นะครับ 7 แล้วก็ 6 นะ นับถอยจากหลายไปหาหน่อยครับ 7 แล้วก็ 6 สำหรับวันนี้ ถอยไปหนึ่งแต้มนะครับ ถอยจากหลายไปหาหน่อยครับ 7 แล้วก็ 6 วันนี้จะดับไปที่เลข 6 ดับไปที่เลข 6 หลักร้อยครับนะ ดับมาแล้ว 27 งวดครับ วันนี้ดับเลข 6 ครับ ทางด้านดับหลักร้อยเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่ เพิ่งจะนำลงช่องเป็นครั้งแรก เป็นสูตรใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ลงช่องเอาไว้นะครับ เพิ่งนำลงเป็นครั้งแรก เอฟซีพิจารณาเบิ่งนะ ผมคำนวณขึ้นมาให้ เพิ่มให้อีกสูตรหนึ่งเป็นสามสูตร ทางด้านสูตรดับหลักร้อยเนาะ เราจะมาเบิ่งสูตรที่สาม สูตรนี้เคยหลุดมาแล้ว แต่ว่าสถิติเขาก็เดินมา 25 งวดครับ มาหลุดงวดที่ 24 เป็นสูตรเพิ่งจะนำลงช่องได้สองงวด งวดที่สามหลุด แล้วก็งวดที่ออก 812 ก็ผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ออกไปที่ 202 เอา ใส่ปากกาผิดด้ามแล้ว เดี๋ยว 202 ครับ ดับไปที่เลข 3 ก็ผ่านครับ แล้วคันเขาได้หลุดแล้ว เขาสิบ่หลุดซ้ำครับ ก็ผ่านครับ ผ่านครับ ผมสิบ่วงแล้ว ผมขี้คร้านวงแล้ว ทาสีเอาเลยครับ ครับ ผ่านครับ ดับไปที่เลข 3 ครับ ตัวดับทางหน้านะครับ เขาจะมาเบิ่งงวดนี้ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 27 ครับ เขาหลุดแค่ครั้งเดียว แต่เขาหลุดซ้ำในระยะใกล้เคียง เฮาค่อยหาสูตรใหม่แทนนะครับ แล้วตอนนี้เขายังหลุดแค่ครั้งเดียว เฮาใช้งานต่อนะครับ ผ่านมาแล้วสองงวด งวดนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับเนาะ มาเบิ่งวิธี อันนี้บ่ได้คำนวณยาก เฮาใส่หลักแสนเลยนะครับ ใส่หลักแสนเป็นตัวดับหลักร้อยเลยครับเนาะ ใช้หลักแสนเป็นตัวดับหลักร้อย หลักแสนตัวอะไรครับ หลักแสนก็คือเลข 7 นะครับเนาะ หลักแสน เอาเลข 7 มาเลยครับ 7 เป็นตัวดับหลักร้อยไปเลยครับ สูตรที่สามได้เลข 7 ดับหลักร้อยสิเอาอยู่หรือไม่ ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่ 27 เนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตร ดับหลัก 10 บนบ้างครับ สูตรดับหลัก 10 บนบ้าง อาจจะไปเร็วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการสรุปในกระดาษแผ่นสุดท้ายนำนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชม FC ที่จะแคปหน้าจอนะครับเนาะ ดับหลัก 10 สูตรแรก มีอยู่สี่สูตรนะครับเนาะ ครับ สูตรแรก งวดที่ผ่านมา ตามตัวท้าย รางวัลที่ 1 ออกไปที่ 202 202 ดับไปที่เลข 8 นะครับ ดับไปที่เลข 8 กับผ่านนะครับ หลัก 10 คือเลข 0 ผ่านครับ สูตรดับหลัก 10 สูตรนี้ยังเดินดี ยังบ่หลุดครับ ยังบ่หลุด สูตรนี้ยังเดินดี สูตรนี้ งวดต่อไปสิเป็นงวดที่ 34 ถ้าเดินต่อนะครับ เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณของสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักแสนบวก 5 ครับ หลักแสนบวก 5 คงที่นะครับ หลักแสนคือเลข 7 ครับ เลข 7 ที่เอาให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ครับ หลักแสนคือเลข 7 7 บวก 5 ครับ เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ก็พยายามเบิ่งให้ทันนะครับ ถ้าบ่ทันก็หยุดภาพไว้เบิ่งนะครับ หยุดคลิปไว้เบิ่งก็ได้ 7 บวก 5 หรือ 5 บวก 7 เนี่ยครับ 5 บวก 7 เป็น 12 งวดนี้ดับไปที่เลข 2 สูตรแรกครับ ดับไปที่เลข 2 จะเดินต่อหรือไม่ เป็นงวดที่ 34 ครับ ถ้าเดินต่อนะครับ ดับหลัก 10 บนสูตรแรก เราเบิ่งสูตรที่สองครับ สูตรที่สอง เขาก็เคยเดินดี แต่ว่าเฮามานับเริ่มต้นใหม่จากตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้ใหม่ ตรงงวดตรงนี้เฮาก็รวมกันทั้งเบิดก็ 14 14 เดี๋ยวผมนับใหม่นะครับเนาะ 14 15 16 17 มาถึงวันนี้ 14 นะครับเนาะ ทั้งเบิด 25 งวด 25 งวด หลุดแค่งวดเดียวนะครับเนาะ ครับ หลุดงวดเดียว เฮาก็ให้โอกาสเขาเดินต่อนะครับเนาะ เดินมาจากนี่มาเนี่ยครับ เดินมาจากตรงนี้นะครับเนาะ 25 งวด หลุดแค่งวดเดียว หลังจากที่หลุดแล้วเขาก็เดินมาเป็น 10 10 งวดนะครับเนาะ นี่ครับ ยังบ่หลุดอีกนี่ครับ ยังบ่หลุดอีกเลย ยังเดินดีอยู่ งวดที่ผ่านมาก็ 202 นะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ตัวดับของเฮาก็คือเลข 4 ครับ ดับหลัก 10 เลข 0 ครับ ผ่านนะครับ เข้ามาเลข 0 ครับ หลัก 10 ผ่าน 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 เฮามาเบิ่งงวดใหม่ วิธีคำนวณ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ว่าสิได้ตัวใดนะครับ วิธีคำนวณเฮาสิใช้หลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่ 4 บวกกันสองครั้ง หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 4 ก็คือเลข 5 นะครับ เลข 5 5 บวก 5 เป็น 10 ดับไปที่เลข 0 ดับไปที่เลข 0 สูตรที่ 2 ครับเนาะ สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นยังเดินดีอยู่นะครับ ยังเดินดีอยู่ ดับไปที่เลข 0 ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ 26 ครับเนาะ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ 26 26 งวดหลุดแค่หนึ่งครั้งครับเนาะ เฮามาเบิ่งสูตรที่ 3 กันต่อ สำหรับสูตรดับหลัก 10 บนของเฮาเนาะ สูตรดับหลัก 10 บนสูตรที่ 3 กันต่อ สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เดินดีอยู่นะครับ 202 เพิ่งจะหลุดครั้งเดียวคือกัน ยังบ่ทันได้หลุดซ้ำ ดับไปที่เลข 8 ครับ ดับไปที่เลข 8 ผ่านครับ เข้ามาเลข 0 หลัก 10 ผ่าน งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 57 หลุดแค่งวดเดียว 57 งวดหลุดงวดเดียว คืองวดนี้ครับ ที่ออก 82 782 เขาเดินมาแล้วสามงวดหลังจากหลุด ก็โอเคครับเนาะ โอเค เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เฮาสิใส่หลักพันนะครับเนาะ หลักพันบวก 8 หลักพันบวก 8 คงที่ หลักพันก็คือเลข 7 ครับ 7 บวก 8 ก็เป็น 15 ดับไปที่เลข 5 งวดนี้ ดับไปที่เลข 5 ครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ ดับไปที่เลข 5 ครับ สำหรับสูตรดับบน ดับหลัก 10 บนนะครับเนาะ เราจะเบิ่งสูตรสุดท้าย เพิ่งจะหลุด แล้วก็ผ่านไปหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาก็นำลงช่องนี่ครับ ก็ผ่านครับเนาะ นี่ครับ สูตรนี่ก็เดินมาแล้ว 37 งวด หลุดแค่หนึ่งงวด งวดที่ผ่านมา 202 สำหรับสูตรนี่ก็ผ่านเป็นงวดแรกหลังจากที่หลุดไปนะครับ เขาเริ่มเดินต่อนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เขาเริ่มเดินต่อ นะครับ ใส่เครื่องหมายผ่านให้นะครับเนาะ เราจะมาเบิ่งวิธีคำนวณ เดี๋ยว 38 งวดต่อไป เอฟซีก็เบิ่งให้ทันนะครับเนาะ เพราะว่าหลายหลายสูตร เราต้องเร่งแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ สูตรนี้เราสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 2 ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ 3 บวก 4 3 บวก 4 เดี๋ยว 3 บวก 4 เป็น 7 วันนี้ดับไปที่เลข 7 ครับเนาะ สูตรดับหลัก 10 สูตรสุดท้าย เพิ่งจะเดินผ่านหลังจากหลุดครับ วันนี้ดับเลข 7 ครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ เฮาสิมาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยต่อ สูตรดับหลักหน่วยกันต่อครับเนาะ ทางด้านสูตรดับหลักหน่วยสูตรแรกครับ สูตรดับหลักหน่วยสูตรแรก ตัวนี้ยังบ่หลุด ยังเดินดีอยู่นี่ครับ เดินมาแล้ว 38 งวด งวดที่ผ่านมาครับเนาะ งวดที่ผ่านมา 202 ครับ ดับไปที่เลข 7 งวดที่ผ่านมาครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านครับ ผ่านครับ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะนำลงช่องได้สามงวดนี่ครับ ผ่านเนาะ แต่ว่ารวมสถิติเทิงลงช่องนำก็ 35 งวดแล้วนะครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ 36 นะครับ งวดต่อไปนะครับเนาะ เบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็ เฮาสิใส่หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 1 บวกกันสามครั้งนะครับ หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 1 บวกกันสามครั้งนะครับเนาะ ก็คือเลข 5 หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 1 นะครับเนาะ เอฟซีก็ไปย้อนเบิ่งนะครับเนาะ 5 บวก 5 สามครั้ง 5 บวกกันสามครั้งก็เป็น 5 3 15 ได้เลข 5 ให้เขานะครับ วันนี้ดับไปที่เลข 5 ดับหลักหน่วยที่เลข 5 สูตรแรกนะครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ นี่ครับ ดับไปที่เลข 5 เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่ 2 กันต่อ เบิ่งสูตรที่ 2 กันต่อนะครับเนาะ สูตรที่ 2 นี่ก็เดินดีคือกันนะครับ เดินมาแล้วรวมกันทั้งหมดก็ 51 51 56 56 งวดครับเนาะ 56 งวดนะครับ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาก็ออกไปที่ 202 นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ผ่านครับ เขาดับที่เลข 8 ครับเนาะ ดับที่เลข 8 ครับ ดับไปที่เลข 8 หลักหน่วยบนก็คือเลข 2 ครับ ผ่านครับเนาะ ผ่าน ผ่านครับ เดินดี หลังจากที่เขาก็หลุดแค่ครั้งหนึ่งนะครับ หลุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นี่งวดที่ออก 411 แล้วหลุดแค่ครั้งเดียว เดินมาแล้ว 56 งวดครับ ยังบ่หลุดอีกเลยครับเนาะ มันสิมาเบิ่งงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมว่าสิได้ตัวใด สำหรับสูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยล่างก็คือเลข 6 ที่ออก 66 งวดที่ผ่านมาเนาะ หลักหน่วยล่างคือเลข 6 นะครับ เอฟซีไปย้อนเบิ่งครับเนาะ นี่ครับ ที่ออก 66 นะครับเนาะ หลักหน่วยล่างคือเลข 6 6 6 3 6 3 ครั้ง 6 3 18 ได้เลข 8 นะครับเนาะ ได้ไปที่เลข 8 นะ ดับไปที่เลข 8 ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 57 งวดที่ 57 ถ้าเดินต่อนะครับเนาะ จะเอาอยู่หรือไม่เนี่ย ดับไปที่เลข 8 นะครับ สูตรที่สอง ข้างล่างดับหลักหน่วยนะครับเนาะ ดับหลักหน่วยนะครับ วันนี้ดับไปที่เลข 8 สูตรนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรเลขดับหลักหน่วยสูตรที่สามกันต่อนะครับเนาะ สูตรที่สามกันต่อ สำหรับสูตรนี้ก็ย้อนหลังก็เดินดีคือกันครับเนาะ เดินดีเหมือนกันครับ เดินยาวๆคือกัน แต่ว่าเพิ่งจะหลุด เพิ่งจะหลุดงวดที่ออก 782 ครับ สำหรับสูตรนี้เดินมาแล้ว 54 งวด 55 กับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ลืมเขียนนี่ครับ 55 งวดนะครับเนาะ เพิ่งจะหลุดครั้งเดียวนี่ครับ เขาก็ให้โอกาสเขาเดินต่อครับเนาะ เขาหลุดครั้งเดียว เขาบ่หลุดซ้ำครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่าน น่าจะผ่านนี่ครับ 202 นะครับ สำหรับสูตรนี้ เลข 0 มาหลัก 10 นะครับเนาะ บ่ได้มาหลักหน่วยครับ เขาดับหลักหน่วย ผ่านครับ เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่ 4 บวกกันสองครั้ง หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่ 4 ก็คือเลข 6 นะครับเนาะ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ เลข 6 บวกกันสองครั้ง 6 บวก 6 เป็น 12 งวดนี้ดับไปที่เลข 2 นะครับเนาะ ครับ สูตรดับ ดับไปที่เลข 2 ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่ 56 นะครับ เป็นงวดที่ 56 จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ เฮาจะมาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้วเหมือนกันนะครับ เพิ่งจะหลุดหนึ่งครั้งครับเนาะ งวดที่ 30 นะครับเนาะ แล้วเขาก็เดินผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาก็ 2 0 2ดับไปที่เลข0ก็เอาอยู่นะครับ เอาอยู่เข้ามาหลักสิบเลขศูนย์มาแล้ว หลักสิบของเฮาดับหลักหน่วยนะครับ ดับหลักหน่วยเอาอยู่นี่ครับ เลขสองแล้วมาที่หลักหน่วย ผ่านถือว่าผ่าน ผ่านครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง เอางวดใหม่ครับเนาะเอาที่ใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกกันสองครั้ง ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่ก็คือเลขหนึ่งครับเนาะหนึ่งบวกหนึ่ง เป็นสอง ดับไปที่เลขสองครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่33หลุดหนึ่งครั้งนะครับเนาะ เขาให้โอกาสเขาเดินต่อเพราะว่าถ้าเขาหลุดซ้ำๆในระยะใกล้ๆกัน ผมก็ ถิ่มเลยเอาไหมเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ ทั้งเบิด ทุกสูตรก็ ผมก็ได้เขียนเอาไว้ตรงนี้แล้วครับเนาะผมได้ เขียนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ผมมาคำนวณให้ FC ได้รับชม สำหรับ FC ชอบเลขดับสูตรใดก็แคปหน้าจอไว้ ไว้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านหมดทุกสูตรเลยนะครับเนาะ ทางด้านเลขดับ สูตรนี้ก็ หัวกับดับ ผ่านไปสองงวดหลังจากหลุดนะครับ สูตรนี้ก็ เพิ่งจะผ่านมาสามงวดครับเนาะหลังจากหลุด สูตรนี้ก็เพิ่งจะผ่านได้หนึ่งงวดหลังจากหลุด นี่ก็เคยหลุดมาแล้วที่ผมทำปากกาสีแดง ใส่ข้างล่างผ่านมาจังหวัดผมก็เขียนไว้ข้างใต้ นะครับเนาะนี่ครับ FC ก็พิจารณาเบิ่ง สูตรที่ยังบ่ทันได้มี เขียนก็คือที่ยังเดินดีอยู่นี่ครับที่มีเส้นปากกาสีแดงขีดอยู่ทางใต้ ยังเดินดีแล้วยังเดินดีอยู่ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ อันนี้เดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็บ่รู้นะครับเนาะให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งถ้าบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ